ตรงเชิญเทเล่ ตรงครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาสอน step เบื้องต้นนะครับการสไลด์นักเรียนหลายคนสไลด์เป็นอยู่แล้วนะครับแต่นี้จะให้ทำได้ง่ายขึ้นคือ อยู่กับที่นะครับพื้นที่อาจจะจำกัดหาอุปกรณ์หมอนตุ๊กตาใช้ระยะห่าง หนึ่งก้าวยาวๆของน้องนะครับดูระยะวางระยะให้กว้างพอสมควรนะครับแต่อย่าไกลเกินนะลูกเอาพอดีนะครับบ้านใครอาจจะ พื้นที่ไม่เพียงพอก็ ทำได้เลยตามนี้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับสเต็ปง่ายๆนะครับเรามีอุปกรณ์อยู่สองข้างซ้ายขวานะครับเราจะก้าวเท้าด้านข้างเดียวกับอุปกรณ์ น้องฟินิกซ์จะเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับก้าว ก้มแตะชิดกลับมาเหมือนเดิม ก้าวอีกข้างหนึ่งไปหาอุปกรณ์ครับก้มแตะชิดกลับมาเหมือนเดิม ไปอีกด้านนึงครับ สามแตะกลับเร็ว สี่ก้มแตะกลับเร็ว ห้า ก้มแตะกลับเร็วหก ก้มแตะกลับยืนตรงถูกต้องอ่าใจเย็นเท้าชิด หกหก ก้มแตะโอเคเท้าอีกข้างนึงจะยืนนิ่งนะครับเจ็ด เท้าด้านหนึ่งจะยืนนิ่งนะครับถูกต้อง แปด นิ่งถูกต้องก้าวไปหาเก้าก้าวไปหาคู่ต่อสู้ถูกต้อง สิบ ต้อง รอบนี้จะให้น้องฟินิกซ์ทำให้ดูโดยคุณครูไม่บอกนะครับคุณครูจะนับเลขให้อย่างเดียวพร้อมนะครับยืนกำมือไว้ที่หน้าอกย่อขาเล็กน้อยได้เลยถูกต้องพร้อมนะครับ footwork เบาๆอ่าก้าวชิดเลยนะนับหนึ่งไปข้างไหนก่อนก็ได้สลับข้างนะครับ นับหนึ่งเสียงเอี้ยด้วยตอนตีเป้าหนึ่ง กลับมาเร็วเลยกลับมาเลยเอี้ยเสียงสอง สาม สี่ footwork เบาๆห้า footwork เบาๆหก footwork เบาๆขยิงปลายเท้าเจ็ด ถูกต้องแปด footwork เบาๆ เก้าขยิงปลายเท้า footwork เบาๆ สิบขยิงเบาๆ ขึ้นมากลับมายืนตรง ง่ายมากนะครับในท่านี้ฝึกกล้ามเนื้อเต้น footwork ด้วยการยืนบนปลายเท้าใช่ไหมครับขยิงปลายเท้าเต้นเบาๆนะครับเหมือนกระโดดเล็กน้อยขยบตัวเองเบาๆยืดขึ้นยืดลงนั่นเองนี่คือการเต้น footwork นะครับเดี๋ยวต่อไปนั้นก็จะ เป็นการเคลื่อนที่ที่กว้างขึ้นนะครับเดี๋ยวครูจะขยับ เป้าให้เป็นทางด้านข้าง ครับจะขยับเป้าเป็นด้านข้างทีนี้จะเริ่มสไลด์ก้าวชิดก้าวชิดไกลนิดนึงเพื่อไปแตะอุปกรณ์นะครับระหว่างนี้พักเบรกดื่มน้ำเข้าห้องน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาฝึกกันใน หมวดต่อไปนะครับในการสไลด์เข้าหาคู่ต่อสู้หรือเข้าหาอุปกรณ์นะครับไว้เจอกันครับให้พักเบรกเข้าน้ำก่อนครับ กลับมาฝึกซ้อมกันต่อนะครับจากเมื่อกี้ที่ด้านข้างยังไม่กว้างมากเท่าไหร่นะครับแค่ก้าวชิดก้มแตะก้าวชิดก้มแตะต่อไปจะเป็นระยะห่างนะครับสังเกตยาวอยู่นะครับระยะห่างของ น้องฟินิกซ์ที่คุณครูให้ทำคือประมาณสองเมตรนะครับสองเมตรประมาณสองเมตรครึ่งนะครับ สองถึงสาม เมตรจัดได้เลยนะครับก้าวชิดนะครับเป็นสไลด์นะครับแตะอุปกรณ์แตะ สไลด์ไปอีกฝั่งหนึ่ง แตะ สไลด์กลับมา แตะ ไปเลย เสียงเอี้ยนับ หนึ่งมาเลยครับ สอง สามทำตามไปพร้อมๆกันได้เลย สี่ ห้า หกถูกต้องเก้าชิดเก้าชิดสไลด์ย่อต่ำๆนะครับหกเห็นแล้วครับ ถูกต้องครับย่อชิดเก้าชิดเก้าชิด ออกแล้วครับเก้าชิดเก้าชิด เก้านะครับเก้าชิด สี่ขึ้นมา ครับง่ายไหมครับบอกเพื่อนๆง่ายยืนขึ้นครับยืนขึ้น ต้องยืนขึ้น ฝึกดูนะครับสไลด์เดี๋ยวจะเข้าสู่หมวดสไลด์แล้วเตะ นะครับพุ่งแล้วไปเตะคู่ต่อสู้ที่ระยะห่างจากเป้าหมายหรือระยะห่าง เราระยะห่างจากเป้าหมายนะครับถ้ายืนเตะเฉยๆแล้วมันไม่โดนมันขาดไปอีกนิดนึง สไลด์เข้าไป นะครับพุ่งเข้าไปด้วยความเร็วแล้วเตะคู่ต่อสู้นะครับทำอย่างไรเดี๋ยวกลับมาฝึกซ้อมกันนะครับแต่ก่อนอื่นนักเรียนฝึกซ้อมในการสไลด์ นะครับสไลด์ด้านข้างนี้ก่อนได้นะครับสไลด์ง่ายๆสองแบบที่ครูให้ฝึกสไลด์ด้านข้างฝึกกล้ามเนื้อนะครับแล้วชิดย่ออย่ากระโดดสูงนะลูกไม่ต้องกระโดดสูงย่อเข่าต่ำๆนะครับน้องฟินิกซ์มาทำให้เพื่อนดูอีก สิบครั้งสิอ่า มาฝึกตามน้องฟินิกซ์อีกสิบครั้งนะครับอีกสิบครั้งพร้อมกันนะครับพร้อมพี่ฟินิกซ์พร้อมไหมครับ พร้อมจีเจ้าเริ่มได้สไลด์หนึ่ง หนึ่งแล้วสไลด์มา สอง ถูกต้องครับดีมาก สามเยี่ยมมากเยี่ยมมากย่อย่อย่อ สี่แล้วย่อสไลด์ย่อสไลด์ ห้าย่อสไลด์ตาดูเป้าได้ครับหกนะครับหกแล้วครับไปเลยเก่งเจ็ดใครเก่งขึ้นก็จะไวขึ้นแบบน้องนะครับแปดย่อต่ำๆเก้า สิบ ขึ้นมา เสร็จแล้วนะครับท่านี้ง่ายมากให้นักเรียนฝึกกัน ซ้อมเยอะๆนะครับทำเยอะๆเหนื่อยหน่อยแต่ร่างกายแข็งแรงแน่นอนแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันในหมวดสไลด์แล้วเตะ round kick นะครับ ช่วงนี้พักเบรกดื่มน้ำเข้าน้ำก่อนได้นะครับแล้วกลับมาซ้อมกันใหม่ เจอกัน กลับมาฝึกซ้อมกันต่อนะครับต่อไปนี้จะเป็นจากการที่เราฝึกสไลด์สเต็ปสไลด์ง่ายๆเมื่อกี้นะครับเพิ่มมาเป็น สไลด์เข้ามาหาคู่ต่อสู้หรือเป้าหมายแล้วเตะด้วยอาวุธเท้าหน้านะครับเดี๋ยวลองดูน้องฟินิกซ์ฝึกทำครับเท้าหน้าเตะในท่า round kick เตะอย่างไรนั้นนะครับเราจะใช้เท้าที่อยู่ใกล้คู่ต่อสู้ที่สุดยกขึ้นแล้วเตะทันทีดูตัวอย่างน้องฟินิกซ์นะครับมาหาคู่ต่อสู้ตั้งการ์ด ตั้งการ์ดครับเสียงเอี้ย เท้า ถูกต้องอ่าอันนี้จะเป็นเท้าขวาของน้องฟินิกซ์นะครับเขาจะเตะเท้าขวาไม่ยังไม่ต้องสไลด์ลูกขยับเข้ามาก่อนยืนเตะก่อนเตะเท้าหน้ายกเตะ ถูกต้องครับยกแล้วเตะเลยเท้าด้านหน้า นะครับช้าๆครับขยับขยับลงมาทางนี้นิดนึงเพื่อนมองไม่เห็นขยับลงมา มาพอ เท้าห่างกันนิดนึงนะครับยกเตะถูกต้องครับเตะจากเท้าด้านหน้า ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้ถูกแล้วอ่ายกเตะได้เลย ถูกต้องครับยกเตะเท้าด้านหน้าได้เลย ยกเตะเท้าด้านหน้าได้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สลับข้างครับ กำมือไว้หน้าอกติดตัวดีๆต่อไปเตะเท้าหน้าเหมือนกันนะครับเอียงตัวข้างข้างใหม่แล้วตามมองเป้านะครับเตะเท้าหน้ายืนเตะอยู่ที่หนึ่ง มือเหยียบแกว่งสอง ดีมากสะบัดขาสาม สี่ ห้า นี่คือเตะเท้าหน้านะครับต่อไปจะเป็นสไลด์ราวแล้วเตะเท้าหน้าคือยืนเรายืนห่างจากคู่ต่อสู้นะครับเนี่ยห่างจากเป้ายืนนิ่งๆสิยืนนิ่งๆสิมองเป้าเนี่ยยืนนิ่งอยู่กับที่นะยังไม่ต้องสไลด์ อย่างนี้เตะถึงไหมถ้าไม่สไลด์ เตะไม่ค่อยถึงใช่ไหมครับอยากเตะให้ถึงนักเรียนต้องพุ่งเข้ามาสไลด์มาหาคู่ต่อสู้ ถูกต้องแล้วหลบสไลด์เข้ามา หลบ สไลด์เข้ามา หลบสไลด์เข้ามา หลบ หลบ เตะให้โดนด้วยแล้วค่อยหลบนะครับ ถูกต้อง ถูกต้องนะครับนี่พุ่งเข้ามา เราไม่วิ่งเข้ามาหานะครับเราจะสไลด์เข้ามาหาใช่ไหมครับสไลด์เข้ามา สไลด์หลบอ่าถอยหลังก็ไม่ได้ถอยไปเยอะเกินนะครับ อ่าถอยหลังไม่ได้ถอยไปเยอะเกินถอยไปเยอะเกินก็จะจะห่างจากคู่ต่อสู้เกินทำให้เราออกอาวุธครั้งต่อไปได้ช้าลง หลบถูกต้อง หลบถูกต้อง สไลด์มาใกล้ๆนิดนึง หลบถูกต้องสลับข้างครับ ต้องครับสไลด์เข้ามานะครับ หลบ สไลด์เข้ามานะครับหลบสไลด์มาใกล้ๆหลบ ใจเย็นครับดูเป้าสไลด์มาใกล้ๆหลบอ่าเอียงตัวเยอะๆครับสไลด์มาใกล้ๆเอ๊บ หลบถูกต้องครับสไลด์มาใกล้ๆหลบถูกต้องครับนี่คือท่าเตะ slide round kick นะครับง่ายๆหรือเตะเท้าหน้านะครับเท้าหน้าคือเนี่ยเท้าที่ใกล้คู่ต่อสู้ที่สุดยกเตะโป้ทีนี้มันไกลเกินมันเตะไม่ถึงนะครับเราต้องทำไงมันขาดไปอีกแค่ ครึ่งเท้าหรืออีก หนึ่งศอกเราก็พุ่งเข้าไปหาคู่ต่อสู้ข้างหน้า นะครับนะพุ่งเข้าไปหาปุ๊บพร้อมกับยกเท้าเตะไอ้นะครับแล้วก็ถอยหลังหลบคู่ต่อสู้นี่คือ ท่า slide round เตะทีนี้เราจะเตะแบบ double นะครับเราจะเตะแบบ double ทำยังไงนั้นพร้อมน้องฟินิกตั้งการ์ด slide round นะครับดูนะเดี๋ยวฝึกไปพร้อมๆกันเลยพุ่งเข้ามาเตะ สองทีครับขวาลงถอยหลังหลบถอยหลังหลบถูกต้องอย่าไกลเกินครับตั้งการ์ดดีๆพุ่งเข้ามา slide round พุ่งเข้ามา slide round หนึ่ง ต้องสอง ทีนี้จะเตะสองครั้งนะครับไม่ถอยหลังยังไม่ถอยหลังหลบพุ่งเข้ามา slide round ก่อนหนึ่งสองแล้วค่อยหลบอ่าเตะหนึ่งสองแล้วค่อยหลบ slide round หนึ่งสองแล้วค่อยหลบถูกต้องสลับการสิครับสลับการสลับการสิครับ พุ่งมา slide round ข้างขวาหนึ่งสอง หลบถูกต้องพุ่งเข้ามา slide round ข้างขวาหนึ่งสองหลบพุ่งเข้ามา slide round ข้างขวาหนึ่งสองหลบเท้าขวาอยู่หน้าพุ่งเข้ามา หนึ่ง สองถูกต้องนะครับอ่า อันนี้คือ ท่า slide round kick นะครับหรือการเตะ slide round ด้วยเท้าหน้านะครับเราประยุกต์ใช้นักเรียนลองฝึกดูตามคลิปที่คุณครูได้สอนไปนะครับฝึกเยอะๆออกกำลังกายเยอะๆนะครับแล้วเดี๋ยวร่างกายจะแข็งแรงทำดูหลายๆครั้งนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในสัปดาห์ต่อไปวันนี้บ๊ายบาย